สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนนะคะ เลิกงานแล้วนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ นี่คือสภาพทำงานนะทุกคนแบบ ขับรถไปกลับนะทุกคน ทุกวันนะคะ 40 กิโล ปิดบลูทูธแป๊บนึงนะ ขับรถไปกลับทุกวัน 80 กิโลไป 80 กับ 40 ไป 40 กับ 40 รวมแล้ว 80 กิโลใช่ไหมพูดแบบว่าเออ นั่นแหละ แล้วก็ขับเนาะ บางวันเราก็อยู่หอพักนะคะ มาถึงแล้วก็ แปลงร่างนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ที่ทำงานแล้วก็จะติดนี้เรียบร้อยนะ กับเมื่อยกันยังเนาะเดี๋ยวเอาผมออกนะคะ เอาผมออก ก็แปรงโฉมนิดนึง เอาแว่นออกนิดหน่อย แต่เราต้องใส่แว่นขับรถนะทุกคน เพราะว่า ถ้าไม่ใส่แว่นขับรถเราก็จะแบบ เป็นมึนๆ อุ๊ย อันนี้หลุด มันหลุดได้ไงเนี่ย ทรงผมเราก็จะเป็น สีแบบ สี ombre นะทุกคน ผมสีสวยมาก แล้วก็ทรงผมคือแบบ คือปลื้มนะคะชอบ แต่ว่าด้วยงานของเรานะคะ ด้วยงานของเรามันก็จะ เขาเอิ้นว่าอย่างอะ มันต้องใส่ ให้เรียบร้อย มันทำสีผมไม่ได้แต่จริงๆเราก็แอบทำนะคะ ร้านที่ทำหลายคนถามมาเยอะว่าไปทำสีร้านไหน อยู่ร้านอยู่ที่บางเขนนะคะ เอวาซาลอนนะคะ ทุกคน ช่างดี ช่างน่ารักอุ้ย ช่างดี ช่างน่ารัก แล้วก็ ใช้ของคุณภาพนะคะ ทุกคน ราคาแบบว่า เอาจริงๆนะ ฉันถ้าทำอย่างเงี้ย ก็ประมาณ 5-6 พันได้ แต่นี่คือราคาแบบ ไม่แพงอะ่ะ เราสามารถทำได้ ตลอดอะทุกคน คือ ช่างน่ารัก เราใช้ของดีผมไม่มีเสียนะ ทุกคนเคย แล้วใช้แล้วรู้จักช่างอะมานานแล้ว แต่ว่าเคยไปทำร้านอื่นมาก็รู้สึกว่า ผมเสียเราก็ต้องกลับมาทำร้านนี้ร้านเดิมเหมือนเดิม หน้าก็จะมันๆหน่อยทุกคนแบบ เดี๋ยววันนี้เราจะไป กินวันนี้จะกินอะไรดีอ่ะเออเลิกงานมาเราก็ต้องหาอะไรกินใช่ไหมโอ้โหดูดิคิ้ว คิ้วเขาแหว่งหมดเลยทุกคน เออนะคะ เพราะว่า เราก็ทำงานอ่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันนะคะ บ่งามดอกแต่ว่าบ่ม่วน <laughs> เออบ่รู้ดอกว่างามบ่งามหั้นนะแต่ว่าถ้าสิขับรถนี่เขาต้องถ้าเราจะขับรถเนี่ยเราต้องใส่แว่นก่อนนะทุกคน ถ้าเราไม่ใส่แว่นก็คือ เราไม่สามารถขับรถไปไหนมาไหนได้ เราไม่สามารถมองอะไรไกลๆได้นะคะเออฮะไปเดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวถ้าถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันดีไหมกินอะไรดี เออเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะทำอะไรทานกันดีนะคะ บ๊ายบาย